สวัสดีครับ ครับผม สืบเนื่องจากนะครับ คุณพ่อ อายุครบ 76 ปีพอดีนะครับ พอดีท่านเป็นคนทำมีด นะครับ มีดอิโต้ นะครับ มีดอิโต้ภาคอีสานแต่เป็นลายนะครับ เป็นลายโบราณ นะครับ ลาย ที่ท่านทำนี่นะครับ ท่านมีความประสงค์ว่าจะ เอาไปทำบุญนะครับ เอาไปทำบุญ เพราะฉะนั้น ผมก็เลยลงขายนะครับ เล่มนี้นะครับที่คุณพ่อทำแต่เป็นด้ามไม้พยุงนะครับ ด้ามไม้พยุง แล้วก็ฝักตรงนี้เป็น ไม้สักทองนะครับ ไม้สักทอง เล่มนี้อยู่ราคา 2,950 ครับนะครับ ได้เท่าไหร่ก็จะไปทำบุญนะครับ คุณพ่อบอกว่าจะไปทำที่ ล้อมรอบหลวงพ่อที่คุณพ่อ เชิญมานะครับ อยู่ที่บ้านนางงาม นะครับ มีดพ่อใหญ่ลีมีดพ่อใหญ่ลีนะครับ ช่างลีแห่งดงแม่เผด นะครับ เดี๋ยว ผมเอาให้ดูนะครับสักครู่ เดี๋ยวถอดก่อน เวลาถอดดึงนะครับ ดึงสไลด์ถอยหลัง ครับนี่เล่มมีดก่อนนะครับ มีนะครับ โฟกัสนะครับช้าๆ ความสวยงาม ปอกครับปอก ด้ามครับด้าม โอเคครับ ฝักครับ นี่เลยครับ เวลาใส่ก็แบบนี้ครับ สไลด์ขึ้นไปนะครับ พร้อม นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,950 นะครับ พร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อที่ แอดไลน์ตามเบอร์ด้านบนเลยนะครับ แล้วก็ตาม เฟซบุ๊กนะครับ ทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณครับ